สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมครับ300 Touring เหมือนเดิมครับผม วันนี้เรามีทริปกันนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไป อุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับ ทองผาภูมิ เดี๋ยวนี้นัดพวกพี่ๆไว้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับผม อุทยานนี้ก็ปีนึงก็เปิดให้จองเข้าไปเที่ยวกันได้ประมาณสัก2 รอบ ปีนี้เราจองได้นะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันครับ เดี๋ยวไปดูข้างในเป็นไงครับ นี่ครับสมาชิกผมมาแล้วครับผม
โดนเนื้อพวกตูดแม่งร้องจากเลยไอ้เหี้ย
เลือกใครอะ
ไปเหมือนกลาง
ไม่เลือกใครเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่เลือกใครเลย ทำไมอะโดนทิ้งหมด
สามคนบุรอดชีวิตเนี่ย
อ๋อโอเครู้เรื่อง
สเต็ปมันอะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ถ่ายรูปเนี่ย
ได้ครับผมได้ครับผม
ได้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 นะ
แม่ง
ได้ได้เปล่า
สเต็ปแม่งเว้ย
ล้อดีมั้ง
ผมไม่ต้องเช็ดแล้วเดี๋ยวก็เริ่มแมลง
แรงไม่ดีแล้วหมดแล้วเท้า
เอ้ย
เฮ้ยกองเปิดไปแล้ว ไฟแดงขึ้นนะ
เขาถ่ายวิดีโออยู่
มาสเมธ
โหพี่เรียบร้อยแล้วแตก แคสซี่แตก
เรียบร้อยอาจารย์เล็กก็แตกน้ำแตก
แคสซี่แม่งแตกไอ้เหี้ย
ไปไปไปครับผม
ไปครับลุยครับลุย
พร้อมเลย
แม่ไม่อะ
กาแฟได้เหรอ
เช้าให้เช้าไม่เรียน พอภูมิ
ออกกูมันเลย
สัญญาวเลย
เออ
200เลยนะอาจารย์เรื่อยๆ
200G ใช่ไหมใช่
ฮะ
200G
รู้เรื่องครับผม เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับทองผาภูมิทีเดียว ใจเย็นใจเย็น จะไปอย่างเดียวเลยคโนต
บังไว้บังลมไป
ชอบจริง
ลำของงูนี่มีงูไหมอาจารย์ มีนะ มีงูอะไร
ฮะ
งูกิงกอง
รู้อะไรงูแลบ
ฮะ
งูแลบ
อารมณ์
ไม่ได้อะไรเลยแต่อาจารย์ เหมือนเดิมครับ3 คัน
รวย
นี่ครับ PCX 1000 RR มาอีกแล้วครับผม
ไม่โชกกระจอกแค่ว่าเฮีย รถก็แพงโชกกระจอก
โดนแซวยับเลยครับโชคพังครับนู่นครับโชคเดิม
ไอ้เหี้ยใส่กันไม่แตกมีกูคันเดียวที่ใส่แล้วแตก
<laughs>
แตกก็ไงก็
ไปครับ
ไปครับเราคง
เจอกันทีครับทองผาภูมิครับผม นี่เราก็จะถึงแล้วนะครับ นี่ก็คือทางเข้าแล้วครับผม เทคอนกรีตครับ งามครับ
เอาถึงทางเขาอุทยาน น้ำหลังตรงนี้ได้ครับ
ประมาณ ดูจากป้ายนะ19 กิโลเมตร น้ำตกนางควรครับ อุทยานแห่งชาติลำคลองงู ไปครับจานแจ๋ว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  แจ๋วจานแจ๋วฝุ่นแจ๋วเลย
เดี๋ยวเลยครับทุกคนนี่ครับไปอุทยาน ประมาณ19 กิโลครับ
ไปกันยาวๆครับ มันก็มีทำถนนหน่อยหนึ่งนะ ไม่เยอะไม่เยอะ โอ้โหแรงจริงนะคันนี้
เรียนครบเลยเนี่ย
เรียบร้อยครับผม ยับครับ
อย่า
<laughs> ช่างเอกู
หาไม่สุดเลย
ช่างเอกูยับครับ ไป ไปไอ้ทอกลูกพ่อไป อย่าไป อย่าไป โอ้ PCX พันแต่ว่าอาผมสุดจริงครับไปแล้วฝุ่นกบไปเลยครับ ตาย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 
ทางดีมีเซเว่นป่ะ ไม่ใช่
ตายแล้ว
ทางดีมีเซเว่นนะ
ช่างเอโดนพามาเชือดนะครับ โอ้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 
ไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย โอ้3 กิโลเหมือน30 โลครับผมทางแบบนี้ มาครับ เพื่อความสวยงามเดี๋ยวพาเข้าไปชมถึงแล้วครับผม อุทยานแห่งชาติลำคลองงูน้ำตกนางควรกูนี่ควรคาง
ต้อนรับ
แจ๋ว
แล้วนี่ครับ
เอาไปเลยครับ18 เฉียบครับผม
เสียค่าแรกเข้านะครับ
โอ้โห
โอ้โห
เฉียบจาน
เทียบ
เฉียบ
เทียบนี่นะครับ
อันนี้ประมาณ3 ทุ่มก่อนนะคะตอนนี้
เท่าไหร่พี่เด็ก
ยังเดี๋ยวแป๊บนึง
เข้ามาก็ต้องมานี่ก่อนนะครับจ่ายค่าเข้า ค่าบริการคนละ คนเท่าไหร่นะครับ
ที่กางเต็นท์ไหมคะ
รถ20ป่ะคน40ป่ะ
หืม
ใช่ป่ะใช่ไหมครับ
มันจะมีค่าประกันค่ะตกคนละ50
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ ครับ
เดี๋ยว จ่ายเงินค่าเข้าก่อนครับผม
เจี๊ยบ
ช่างเอมาแล้วครับผมนู่น ช่างเอ
นี่นะครับช่างเอเซอร์วิสเรา
ช่างเอบอกเฉียบครับผม ทางเฉียบเลยครับ โอเคครับ นี่เราเข้ามาเส้นทางธรรมชาติแล้วครับนี่ครับ ถึงแล้วผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเมื่อวานมาใหม่ครับผม
แม่ง เขาก็งงงอยู่ที่จอดรถ
เขาก็เฮนะเขาไม่รู้เขาก็เฮ
เขารู้มึงพูดอะไรวะ
ไม่รู้เขาก็เฮ
เขาก็เก็บไปเป็นพิจารณาเหมือนเดิม
โอ้
เข้าไปอีกอะรับชูชีพกันเหรอ
รับชูชีพครับ ตรงนี้ครับตรงนี้มีพี่ถ้าไม่เปิด ก็มีครับ
จริงๆแล้วว่า ไอ้ตรงเนี้ยเขาเป็นที่พักของ
ใช่ครับ
ครับ
ก่อนลง
นักท่องเที่ยวพี่ทุกปีทุกปีนะครับ
มากางเต็นท์ได้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับเราคือเราจะมาพักที่นี่เลย
โอเคเดี๋ยวเราไปรับเสื้อชูชีพมานะครับผม
มีคนจะเข้าห้องน้ำไหม
ได้นะครับ
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ ไปครับผม
แม่งวันนี้
เมาอ่ะ ไม่ทำไมเมาวะ
นั่งรถมาประมาณ20 กิโลครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่เสื้อชูชีพมันก่อนครับ
ไปไหน
ไปครับ นั่งเข้าไป30 โลนะ นี่ติ๊บหาหน่อไม้ใช่ไหมครับ
มันยอมสละถอดเสื้อเพื่อห่อหน่อไม้
ขึ้นเลย เรียบร้อยครับ งามไส้ครับผม ไปลงไปเดินครับลงไม่ได้ครับ ฝนตกครับลื่น
พี่ เมื่อกี้ขึ้นมาทำไม
แล้วเมื่อกี้บอกมาแล้วไง
มาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค เรียบร้อยครับเกมครับเดิน <laughs> ฝนตกหนักครับขึ้นไม่ได้ครับ
ดินนิ่มด้วย
ลงไม่ได้ เฮ้ยเปิดเนี่ยมีกิ้งไงเนี่ย
กิ้งโดนนะโชว์นะ
Run. โอ้ยเบา ครับผม
โอเคปิดท้ายครับพี่จ๊อบ
ไปครับผมเริ่มลุย นี่เดินมาประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมงครับนี่เพิ่งจะถึงที่ที่เริ่มเดิน พร้อมยังครับผมพร้อม กล้องพร้อม สเตจพร้อม กูไม่พร้อม ก็ต้องพร้อมอะไรวะ หมอยังพร้อมเลยเราไม่พร้อมได้ไง โอ้ทางสุดติ่งเลยครับผม ระวังเหยียบหินมันนี่หิน A หรือหิน B อาจารย์ อ๋อ มันมีทั้งหิน A และหิน B แล้วมันมีเลปโตสไปโรซิสด้วย เอ้านี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ โอ้โหไม่เจอกันเลย
ค่ะสบายดีเนาะ
สบายดีครับผม นี่ผมมาแต่เมื่อคืนมากางเต็นท์นอนตรงนี้อ่ะพี่ โอเคโอเคนะ มาเดินไปยาวๆเดินไปตรงนี้ประมาณ ชั่วโมงครับเจ้าหน้าที่บอก เจ้าหน้าที่ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ อ๋ออยู่นู่น โห เริ่มขึ้นแล้วครับระดับประมาณ18กะโหลก เฮ้ยตรงนี้ไม่มีฝนวะ แจ๋ววะ หิน A และหิน B ล้างอะไรล้างอะไรพี่โพ อ๋อโอเค ล้างในน้ำได้ด้วยเหรอ อ๋อ จานทำไมรองเท้าจานฟองฟอดเลยวะ เอาสปอนเซอร์หกมาจาน โอ้โหตายแล้วสปอนเซอร์สินั่นน่ะเรื่องแอมนั่นน่ะ
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ไปเที่ยวเหรอ
ยาวไปครับ ไม่มาไม่รู้ครับ สุดจริงครับผม ดูวิวกันครับ โห ไม่มาไม่รู้ครับ มีเสียงน้ำตกอยู่ข้างล่างด้วยนะ ไปต่อครับ โอ้ ถ้าฝนไม่ตกน่าจะเดินสบายวันนี้ฝนตกนะ น่าจะเดินลื่นๆนิดนึง โอ้ โอเคครับ ลุยกันต่อครับยาวๆ สุดยอดครับผมใครไม่เคยเห็นดูซะ นู่น ไง สุดจริง เดินทะลุหมอกเขาเรียกเดินทะลุหมอกครับผม ใช่ไหมจาน
ทะลุหมอก
ไปครับไปครับ
อ๋ออยู่ข้างหน้าโถ่เอ้ยแล้วก็ไม่บอกเรา
มามา <laughs> ไปเลยไปเลย
อ๋อไม่ต้องไปเลย อยู่ใจเสมอ
รู้บอ อย่าไปแคปเอา นะครับ อาจารย์เล็กคนเดิม
เพิ่มเติมคือ
เพิ่มเติมคือเบิร์นดิ้น เบิร์นไม่ดิ้นตัดลิ้นได้เลย
ยกลอย
เด็ดจ้า สุดครับผม
เพราะว่ามันมีกุญแจอยู่ไงพี่
หมายทำไม
ผมกลัว
เอาสิ
คือผม save มาแล้วนะ
สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ถ้ำอะไรนะ โอ้โห ดูวิวครับ เราจะบอกว่ามันทำโอ้โห สุดมากครับผม นี่ได้วิวกันครับผม
ถ่ายรูปบัตรประชาชนหรือไงมึง
อันนี้ไม่ได้
โอเค
ใช่เป็นพวกเราอะ ไวนะครับ
ตอนนี้ถึงถ้ำนกนางแอ่นนะครับผมดูบรรยากาศรอบๆครับสวยมาก นี่ฝนตกนะครับผมที่เห็นขาวๆนั่นฝนนะครับ อาจารย์ครับความรู้สึกเป็นไงครับผมอาจารย์
แคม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 
โอเคครับโอเค นี่กูมากับชาวแคเมรูนด้วยเหรอวะ ดูครับ เป็นไงบ้างครับจ่าเดชครับ
โอ้คุ้มค่าที่
โอ้
ได้มาครับ
คุ้มค่าตื่นนะครับผม
สุดยอดอ่ะ
นั่นที่เห็นนั่นเห็นรังนกสกอตไหมครับผมนี่มีรังนกสกอตนะครับ โอ้สวยเวอร์ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับเดี๋ยวมันจะมืด ไป
มาม่าไม่ไปไม่กิน ยอดครับ ผมว่าสุดจริง
พี่ลิโพครับโก้บัดใจ สาวบางโพนั่นโก้จริงๆสู้ตายพี่ สู้นะ โอเคครับผมไปครับ นี่ครับ สุดยอดครับผม สักครั้งในชีวิตครับ ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ไม่มีโสดทุกคน
โอเคครับ วิ่งเลยครับ ยอด หมวก
มาที่ผม
เอ๊ะ
เลยพี่
ครับ
มาเลยมาเลย
นี่เลยพี่
มาเลยมาเลย มาเลย เปิดมาเลยเปิดมาเลย ออกมา นี่อยู่นี่โดนเลย มาเอ็ม เอามาเลย พร้อม เสียเต้ยเลียดิ้น เสียเต้ยเลียดิ้น ไม่จมไม่จมพี่ไม่จมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่ไม่จมไม่จม อ่ะยิ้มสวยๆหน่อยจ้า ยิ้มสวยๆหน่อยจ้า กิ้งเป็นไรนะซิด มาเลยมาเลย มาจ้าเร็ว อย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง มามามา
อะไรวะเนี่ย มาทำไม เฮ้ยใครเยี่ยวอ่ะเดี๋ยวโดนนะ เฮ้ยอย่าเยี่ยวนะ
เท้าไปด้านหน้าครับอย่าเท้าไปด้านหน้าครับ
ใครพากูมาวะ
มีโชว์ เฮ้ยทำไมแอดไม่นั่งเซ็งแล้วครับผมเหนื่อยครับผม
บอกเลยว่า
แดดออกเว้ย